หลังจากพาเที่ยวดูแฟชั่นมาหลายวัน คืนนี้ก็จะพามาเจอบาร์ลับนะครับ ถ้าดูช่องนี้แล้วไม่เจอบาร์ลับก็ไม่ใช่ช่องนี้ละครับ บอกเลยว่ายังไม่เลิกฉลอง ห้าสิบ ปีรวมชาติเวียดนาม คลิปนี้ก็เลยพาไปดูพลุสักเล็กน้อยในคืนวันที่ฉลองแบบพีคที่สุด บอกว่าถนนบางส่วนของเวียดนามมันก็คือฝรั่งเศสหรือยุโรปน้อยๆนั่นเอง หลายที่สวยงามมากถ่ายรูปออกมาแล้ว feel เหมือนอยู่ในยุโรป เดินผ่านจากย่านโรงแรมหรูและสถาปัตยกรรมมาเล็กน้อย คุณจะเจอกับอุโมงค์ลับที่มีป้ายเยอะๆแบบนี้ ซึ่งผมกำลังตามหาบาร์ที่หลีกหนีจากความวุ่นวายต่างๆ ถึงแม้ว่าข้างนอกจะวุ่นวายมากก็ตาม ให้เราเดินเข้าอุโมงค์ไปเดินตรงไปเรื่อยๆ ขวามือจะมีบาร์อยู่หนึ่งบาร์ซึ่งให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนบาร์จีนเทาบาร์นี้ชื่อ Lava แล้วก็ไปยืนเคาะประตูสักพักเพราะมันไม่เปิด แต่ก็อยากจะเข้าก็พยายามจนเข้าจนเปิดเข้ามาจะเจอตีจูเอียะกับไฟแดงๆเหมือนในนรก
ได้
และหันไปมองจะเห็นบาร์ที่เป็นเหมือนลักษณะถ้ำแต่เป็นถ้ำที่มีความ
แต่
modern มีห้องน้ำในตัวและไม่มีคนเลยตอนกูไปว่าแล้วก็สั่งแชมเปญมาสักหนึ่งขวด เพราะว่าตั้งใจจะนั่งชิลยาวๆไป บอกเลยราคาแรงมากที่นี่ไหนๆก็เข้ามาแล้วขอดื่มด่ำกับบรรยากาศและความรู้สึกอันตรายเล็กน้อยดูสักนิดนึงก็แล้วกัน
แต่
ร้านนี้ไม่ใหญ่มาก คนไม่เยอะมากที่นั่งจะมีโซนบาร์แล้วที่เหลือก็จะเป็นโต๊ะโต๊ะยาว วันที่ไปนั้นขนาดเป็นคืนวันฉลองก็ยังมีโต๊ะอยู่
ไป
สองสาม โต๊ะเท่านั้นซึ่งก็สาแก่ใจยิ่งนักเพราะอยากจะหนีความวุ่นวายมาเจอความไม่มีอะไรเลยร้านนี้เขาก็มีลูกเล่นโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์เขาจะติดเป็นจอ
นั้น แต่
แอล อี ดี เพื่อให้บรรยากาศพอคนนั่งเต็มจะมีเฉพาะแสงเข้าหว่างขาคุณแล้วใครจะมาเห็นอะไรเพราะคนมานั่งเต็มหมดแล้วถือว่าเป็นบาร์ลับที่มีความสวยงาม
ซึ่ง แล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่าไปอีกครั้งจะยังอยู่หรือไม่จากหนึ่งขวดกำลังได้ที่ก็เดินออกไปพบกับขบวนมอเตอร์ไซค์มากมาย
หลัง
คือเขาไม่หลับไม่นอนกันหรือไงเอามาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย